สวัสดีครับ พบกับต่ายหมากฮอสครับ ก็มีเกมดีๆมาฝากเพื่อนๆหนึ่งเกมนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง เซียนชนกับเซียนก่อ ทั้งคู่เล่นเดิมพันกันครับ เซียนชนเป็นฝ่ายต่อเสมอเป็นแพ้ เซียนชนขึ้นก่อนครับ เซียนชนเปิดหมากลักษณะอย่างนี้นะครับ จังหวะต่อไปมีโอกาสนะครับที่จะเล่น เป็นอีปุ้มนะครับ25 22หรือ26 22เป็น3ตัวเรียง ตรงนี้เซียนกอนะครับ ไม่รีบแทรกนะครับเป็น3ตัวเรียง แต่เลือกที่จะเดิน82ก็ดูชั้นเชิงกันครับ เซียนชนเดิน25ไป21เซียนกอแทรกเข้ากลางเซียนชนปิด มาถึงตรงนี้นะครับ เป็นหมากอีห้อยสู้กัน ฝั่งเซียนชนนะครับมีแต้มเล่นนะครับที่จะเล่นได้ก็คือ17 13 32 28 30 25เซียนชน เลือกเดินแต้มนี้ครับ32 28เซียนกอหลบ ปล่อยให้กิน เซียนกอตั้งต่อบ้างครับ เซียนชนหลบ มาถึงช่วงกลางกระดานเข้าสู่ปลายกระดานนะครับ จังหวะนี้เซียนชนปล่อยให้กิน แล้วก็ไปไล่กิน จังหวะนี้นะครับสำคัญ เซียนชนไม่รีบไปเข้าฮอตครับ แต่เลือกที่จะเดิน24 20นะครับ ขู่กดดัน จะไล่กินเบี้ย ตรงนี้เซียนกอจะทำยังไงครับ ถ้าปิด82ก็กลัวนะครับเซียนชนจะวิ่งไปเข้าฮอตแล้วก็มาไล่กิน เซียนกอเลยเลือกที่จะเดินนะครับ14มา18ยอมนะครับยอม ให้เบียดไล่กิน เพราะคิดว่า ยังได้กำไรนะครับอยู่1ตัว พลาดพลั้งยังไงก็ยังไม่ขาดทุน หลบ เซียนชลไล่กิน หลบ ครับ เบี้ยเบอร์10นี่ ถ้าจะหนีไม่รอดนะครับ เซียนกอนะครับเดินตัวนี้ เซียนชล เข้ากิน ต้องปิดครับ มาดูการ เดินปลายกระดานนะครับ จังหวะนี้เซียนชลลากฮอตไปตา3เซียนกอเข้าฮอต ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ให้เพื่อนๆคิด10วินาทีนะครับจะไล่ยังไง ถ้าเป็นเพื่อนๆ นะครับตาหมากคว่ำเดิน จะเอาฮอตไปวางตาไหนดี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับเพื่อนๆมาดูกัน ว่าจะคิดเหมือน เซียนชล หรือไม่ จังหวะนี้เซียนชลนะครับ ลากฮอตมาตา10ซึ่งเป็นตาที่ดีมากครับ ฮอตออกไม่ได้นะครับลากออกมา ถ้าออกมาฝั่งนี้โดน ทิ่มตัวนี้2นะครับ เอาออกมานี่ก็โดนทิ่มนี่อีก จังหวะนี้เซียนกอนะครับ เดินไปก็ฮอต โดนอะไรครับ โดนแบบนี้ครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับตรงนี้ โดน3นะครับ ก็บังคับนะครับบังคับ จังหวะ ไล่3มา10นี่สวยงามมากนะครับ ตายหมดเลยครับ ก็โอเคนะครับเป็นเกมที่ดีและน่าศึกษา นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ